กลุ่มต่อต้านประกาศชัยชนะ ตอบโต้อิสราเอลบุกเวสต์แบงก์วันที่ 29 มกราคม 2568 อยู่กับดิฉันค่ะ ธนวัฒน์ วังชากร bigwar ผ่าโลก มาดูสถานการณ์ในปาเลสไตน์นะคะ ตอนนี้ยังคึกคักอย่างยิ่งในหมู่ประชาชน ไม่สนคำขู่ของอิสราเอลเลย พากันเดินเท้ากว่า 300,000 กลับถึงบ้านทางเหนือและทางตอนกลางของฉนวนกาซาได้แล้วค่ะ อันนี้เป็นความยินดีปรีดาของชาวปาเลสไตน์และเหล่าพันธมิตรในประเทศเพื่อนบ้านอย่างมาก ขณะที่ผู้ตั้งถิ่นฐานชาวอิสราเอลเอง กลับยังไม่กล้ากลับไปทางตอนเหนือของเขตยึดครองของอิสราเอลนะคะ เพราะอะไร เพราะยังหวาดหวั่นต่อพลังการต่อสู้ของฮิสบุลลอฮ์แห่งเลบานอน แม้ว่าจะมีการหยุดยิงกันระหว่างอิสราเอลกับฮิสบุลลอฮ์นะคะ ในนามการหยุดยิงระหว่างอิสราเอลกับเลบานอน คือหยุดยิงละค่ะ แต่รู้สึกจะหยุดยิงฝั่งเดียว เพราะว่าอิสราเอลยังถล่มโจมตีไม่จบ ด้วยเหตุนี้ก็ทำให้คนอิสราเอลไม่กล้ากลับบ้านทางเหนือ เพราะว่าลูกพี่ตัวเองก็คือกองทัพอิสราเอลยังบุกเขาอยู่ ก็กลัวว่าฮิสบุลลอฮ์จะกลับมา ขณะเดียวกันกองกำลังต่อต้านกำลังเดินหน้าแลกตัวประกันที่กาซานะคะ บรรยากาศคึกคักทีเดียว ภาพความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างนักรบฝ่ายต่อต้าน และตัวประกันชาวอิสราเอล มันรู้สึกไม่เป็นที่พึงพอใจของฝั่งเหยี่ยวหรือฝั่งขวาจัดของอิสราเอลเท่าไหร่นัก มันตรงข้ามกับการที่อีกฝั่งอิสราเอลส่งผู้ถูกจับนะคะ จริงๆแล้วก็คือตัวประกันเหมือนกัน เพราะว่าจับเพื่อที่จะขู่ให้ฮามาสหยุดต่อสู้ จับไปเป็นหมื่นแค่ช่วง1ปีที่ผ่านมา วันนี้เวลาแลกเปลี่ยนกันเห็นภาพชัดต่างกันชัด เพราะตัวประกันชาวปาเลสไตน์ที่ถูกจับไปคุมขังอย่างไม่มีการพิจารณาคดีนะคะ มีจำนวนมากแล้วส่วนใหญ่ก็มีสภาพพิการป่วย ภาพมันตัดกันชัดเจนมาก กลุ่มต่อต้านปาเลสไตน์ประกาศชัยชนะผ่านอะไรคะ แน่นอนในเทเลกราฟส่วนตัวในเทเลกราฟทางทหารของกลุ่มปาเลสไตน์ก็ประกาศแล้วว่านี่คือชัยชนะของการต่อสู้ และเป็นความพ่ายแพ้ของไซออน ไม่ใช่กลุ่มต่อต้านเท่านั้นนะคะ กลุ่มต่อต้านในปาเลสไตน์ประกาศเป็นแถลงการแล้วในฝั่งพันธมิตรรอบๆในประเทศอาหรับ ทั้งอิหร่าน ทั้งเลบานอน ทั้งเยเมน ต่างพากันมาเชียร์หรือยืนยันว่าการหยุดยิงครั้งนี้ก็คือการประกาศชัยชนะของกลุ่มต่อต้านปาเลสไตน์นั่นเอง แล้วก็แสดงความยินดี แม้ว่ามันอาจจะยังไม่มั่นคงยั่งยืน แต่จ็อบนี้ถือว่าชนะขาด แต่ในทาง action นะคะ กลุ่มต่อต้านปาเลสไตน์ได้แสดงสัญลักษณ์ของชัยชนะผ่านอาการหรือสิ่งต่างๆ 6 สิ่ง ระหว่างการแลกตัวประกัน อันนี้สื่อทั้งของอิสราเอลและอาหรับออกมายืนยันชัดเจนเห็นพ้องต้องกันเลย ประการที่ 1 มีการแสดงมิตรภาพความเป็นเอกภาพระหว่างนักสู้ตลอดงาน เพราะว่าขบวนการต่อต้านในปาเลสไตน์ไม่ได้มีแค่ฮามาส ยังมีอัลกุด ยังมีมูจาฮิดิน ยังมี PJA มีหลายฝ่าย ซึ่งประกาศต่อต้านการรุกรานของอิสราเอลและสหรัฐ วันการแลกเปลี่ยนตัวประกันเนี่ยไม่ได้มาแค่ฮามาสค่ะ มากับพันธมิตรด้วย และแสดงมิตรภาพเพื่อยืนหยัดว่าไม่ผิดใจกัน เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันในการต่อสู้ เพราะว่าที่เวสต์แบงก์เนี่ยอิสราเอลพยายามแบ่งแยก แล้วก็เสี้ยมให้ตีกัน ที่สำคัญอาจจะมีคนปาเลสไตน์บางส่วนที่สังกัดกลุ่มกลาง อย่างฟาตาที่เคยญาติดีกับอิสราเอลอย่างมากแบบสนิทชิดเชื้อ ก็เข้าร่วมในการปราบปรามนักสู้ด้วย แต่ทางฝั่งฮามาสหรือขบวนการต่อต้านไม่ได้ออกมาประณามนะคะ และก็ชี้แจงพูดคุย การแสดงสัญลักษณ์นี้บอกถึงความเหนียวแน่นเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันของขบวนการต่อต้านในปาเลสไตน์ ประการที่ 2 เขาแสดงถึงประสิทธิภาพในการจัดการอย่างเป็นระบบ นั่นก็คือเปิดตัวแบบว่าเป็นกองกำลังติดอาวุธที่มีระบบระเบียบ มีการแจ้งต่อสื่อมวลชน ทั้งในประเทศและต่างประเทศ แล้วก็ว่าจะจัดที่จัตุรัสปาเลสไตน์ แล้วก็ตามนั้น เครือข่ายข่าวในภาษาต่างๆ มีการรายงานนะคะ ก็คือส่งข่าวแล้วก็มีการรายงานได้ คือทำเป็นว่างั้นเถอะ มีการรายงานแบบสดได้ด้วย แปลว่าเครือข่ายในการเชื่อมต่อการสื่อสารดีทีเดียว มีการเชื่อมสดไม่กี่ชั่วโมง ก่อนที่ทหารอิสราเอลจะปรากฏตัว คือมาถ่ายบรรยากาศก่อนได้เลย แล้วก็เห็นภาพตอนที่ลงจากรถ ตัวประกันอิสราเอลลงจากรถด้วยใบหน้ายิ้มแย้มแจ่มใส ประการที่ 3 กลุ่มต่อต้านแห่งปาเลสไตน์ได้แสดงชัยชนะผ่านคำพูดและภาษา ใช้ wording นะคะ ใช้ภาษาฮีบรูและภาษาอาหรับ ใช้สองภาษาเลย ไม่ได้ต้องการสื่อแต่กับคนอาหรับ ต้องการจะบอกคนอิสราเอลด้วย ตัวประกันชาวอิสราเอล 4 คนสามารถพูดภาษาอาหรับได้ ถูกจับไปเกือบปี ก็แสดงว่าได้รับการสอนสั่งแล้วก็มีการแลกเปลี่ยนทำให้เขาสามารถพูดขอบคุณเป็นภาษาอาหรับได้ เป็นภาษาท้องถิ่นแบบกาซาด้วย ไม่ใช่อาหรับกลาง ส่วนกลุ่มต่อต้านเองก็พยายามใช้ภาษาฮิบรูในการให้สัมภาษณ์ตลอดงานเลย ป้ายขนาดใหญ่ที่อยู่เป็น backdrop ข้างหลัง ก็เป็นภาษาฮิบรูคู่กับภาษาอาหรับ ปราศัยก็เป็นภาษาฮิบรู เขียนป้ายชูระบุว่าลัทธิไซออนจะไม่มีวันชนะ แล้วก็ยังมีอีกมากมาย เรียกว่าในด้าน PR เนี่ยก็เตรียมการเมื่ออย่างดี ประการที่ 4 มีการตอกย้ำชัยชนะทางวัฒนธรรม ดูจากอะไรคะ ทหารอิสราเอลไม่เพียงแต่แสดงความขอบคุณขบวนการต่อต้านเป็นภาษาอาหรับแล้ว เป็นภาษาแบบท้องถิ่นอาหรับกาซาด้วย แต่พวกเขาออกมายิ้มแย้มโบกมือกับฝูงชน แบบ สะท้อนวัฒนธรรมการดูแลเชลยของนักรบปาเลสไตน์ มันสวนทางกับข่าวที่บอกว่ากลุ่มปาเลสไตน์เป็นก่อการร้าย ตัดศีรษะเด็กผู้หญิงข่มขืนสตรี อันนี้มันไม่ต้องแก้ตัวเลย ผ่านอันนี้อยู่มาตั้งปีนะคะทหารหญิงของอิสราเอล ออกมายิ้มแย้มโบกมือให้กับฝูงชน ในขณะที่ชาวปาเลสไตน์ที่ถูกจับไปคุมขัง เป็นนักโทษของอิสราเอล มีสภาพน่าอเนจอนาถมีหน้าสยดสยอง เพราะว่ามาด้วยร่างกายที่บอบช้ำนะคะ หน้าตอนก่อนเข้ากับหลังเข้าคนละเรื่อง อันนี้แหละมันเป็นการสะท้อนและเปรียบเทียบให้เห็นว่าคุกของอิสราเอลนั้นสยดสยองขนาดไหน ทั้งผอมโซสับสน สติฟั่นเฟือน และก็มีการเหยียดหยามทำให้ขายหน้าจนถึงนาทีสุดท้าย มันสะท้อนวัฒนธรรมของกองทัพอิสราเอลกับกองกำลังต่อต้านของปาเลสไตน์ว่ามันต่างกัน แบบฟ้ากับเหวค่ะ แล้วทั่วโลกก็เห็นประจักษ์ตา ประการที่ 5 มีการแสดงจำนวนนักรบกลุ่มต่อต้านมากมากจนสื่ออิสราเอลตกตะลึงนะคะ ว่าโผล่มาจากไหนบางคนก็โผล่มาจากใต้สลักผักพังนะคะ มาช่วยอำนวยความสะดวกในการแลกเปลี่ยน บางส่วนนักรบ ก็นั่งมากับรถยนต์คันใหม่ รถบรรทุกคันใหม่ และชาวกาซานก็ต้อนรับอย่างเอิกเกริกนะคะ เรียกว่าสื่ออิสราเอลทั้งโซเชียลมีเดียและสื่อหลักเนี่ยโอ้วิพากษ์วิจารณ์โกรธเกรี้ยวกันมาก ไหนบอกว่าปราบหมด มาทั้งคนมาทั้งรถใหม่ มาเป็นขบวนเป็นกระบวนแถว ยาวมาเลยเหมือนเดินขบวนมา ซึ่งอันนี้ทำให้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์ต่อการนำของเนทันยาฮูมากทีเดียว สื่ออเมริกันอย่าง Wall Street Journal นะคะ อาหรับเขามองว่านี่ขวาจัด Wall Street Journal สื่อของอิสราเอลด้วยหลายฉบับทีเดียว ลงความเห็นแบบเห็นพ้องต้องกัน เป็นเอกฉันท์นะคะ ว่าสงครามครั้งนี้ ศึกฉนวนกาซาอิสราเอลล้มเหลว และขบวนการต่อต้านบรรลุเป้าหมายเชิงกลยุทธ์มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์จากผู้นำด้านความมั่นคงของอิสราเอลหนาหูขึ้นมากเลย อดีตหัวหน้าคณะมนตรีความมั่นคงพลตรีจิโอราไอแลนด์สรุปชัดเจน ให้สัมภาษณ์สื่อนะคะบอกว่าสงครามครั้งนี้ก็คือความล้มเหลวที่ดังก้องของอิสราเอลเขาเน้นว่ากลุ่มต่อต้านเป็นผู้ชนะไม่เพียงแต่ประสบความสำเร็จในการป้องกันไม่ให้อิสราเอลบรรลุเป้าหมายเท่านั้น แต่ยังบรรลุเป้าหมายหลักในการคงอยู่ในอำนาจอีกด้วยภาพที่คนกาซานต้อนรับนักรบต่อต้านอย่างอบอุ่นมันสะท้อนเลยค่ะกลุ่มสายกลางที่เชื่อมโยงหรือมีสัมพันธภาพที่ดีกับอิสราเอลและอิสราเอลหวังจะมา ให้คุมกาซาเนี่ยมันก็จะต้องสะท้อนให้เห็นนะคะว่าประชาชนปาเลสไตน์ตอบรับใครภาพที่ต้อนรับกันอย่างอบอุ่นนี่แหละค่ะจี้ใจหลายฝ่ายทีเดียวภาพเหล่านี้สร้างความโกรธแค้นให้กับรัฐมนตรีสายเหี่ยวของอิสราเอลมาก ชาวอิสราเอลหัวรุนแรงก็ไม่พอใจและไประบายและอาละวาดที่แนวรบเวสต์แบงก์แต่ ไม่ได้ปล่อยให้ถูกทำฝ่ายเดียวนะคะการตอบโต้ที่เจนินตุลคามในเวสต์แบงก์ชาวเวสต์แบงก์ได้สูญเสียทั้งผู้หญิงและเด็กไม่ได้ต่างจากฉนวนกาซานะคะเพราะอิสราเอลไปพร้อมกับกำลังพล7กองพันฐานเพียบแล้วรถถังเพียบเหล่านี้เป็นต้น แน่นอน ค่ายอพยพจะมีอาวุธอะไรมาต่อสู้ก็มีความสูญเสีย ในขณะเดียวกันนักรบต่อต้านในย่านนั้น ก็ตอบโต้อย่างถึงที่สุดเหมือนกันสู้สุดจิตสุดใจนะคะเขาประเมินว่าในฝั่งอาหรับเองก็ประเมินว่า ในที่สุดโอกาสที่กองทหารอิสราเอลจะมีสภาพเหมือนที่เนตซาริม คือมีการปะทะกันระหว่างอิสราเอลกับนักรบต่อต้านที่เนตซาริมนะคะเสียหายหนักมากและตอนนี้กองทหารอิสราเอลต้องถอนตัวออกจากพื้นที่เนตซาริมทางน้ำตาซึ่งอิสราเอลพูดนะคะถอนออกมาทางน้ำตาเพราะว่าเสียเพื่อนมากและข่าว สะพัดอิสราเอลแพ้แล้ว คือแพ้ อันแรกที่สำคัญก็แพ้ทาง PR นี่แหละแล้วที่สำคัญในแง่รูปธรรมก็คือสูญเสียเพื่อนไปจำนวนมากขณะเดียวกันสื่ออิสราเอลก็ออกมารายงานตัวเลขล่าสุดนะคะของทหารอิสราเอลที่บาดเจ็บและต้องอยู่ในโรงพยาบาลจนถึงทุกวันนี้ว่ามีจำนวนทั้งหมด 15,000 นายค่ะ